ชมพู่ อารยาชุดอย่างโหด ท่อนล่างใส่ซีทรูบางเวอร์ ไม่ต้องซูมก็เห็น บินลัดฟ้าไปเฉิดฉายอีกครั้งสำหรับซุปตาตัวแม่ชมพู่ อารยา ที่มีดีกรีเป็นถึงคุณแม่ลูกสาม ที่ล่าสุดนั้นได้บินไปร่วมแฟชั่นโชว์ในงาน Couture Fashion Week ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสเหมือนเช่นเคย โดยแต่ละลุคที่ชมพู่ อารยาเลือกสวมใส่นั้นเรียกได้ว่าเลิศสุดๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะลุคแรกสุดว้าวที่มาในธีมสีดำแฝงด้วยความเซ็กซี่เย้ายวนจากลูกไม้ที่เผยให้เห็นเรียวขาคู่งามและผสมผสานความชิคกลิ่นอายสปอร์ตด้วยการสวมทับด้วยบอมเบอร์แจ็คเก็ตโอเวอร์ไซส์พร้อมทั้งรวบผมเปียขึ้น หรือจะเป็นลุคที่สวมใส่ด้วยสูทสุดหรูแหวกให้เห็นเนินหน้าอกหน้าใจที่อะไรมาปิดก็ไม่มิดแล้วจริงๆ งานนี้เรียกว่าแม่ชมนั้นเอาอยู่ทุกลุคทุกชุดจริงๆเลยล่ะค่ะ เพราะไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เกินต้าน สวยสะดุดตาทุกลุคเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ